อยู่บนถนนสามศูนย์สี่นะครับ เกือบถึงป้อม ทางหลวง อยู่ดีๆเครื่องยนต์ค้างครับคันเร่งค้างควันท่วมเลยคุณ ไม่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ พี่ตำรวจทางหลวงมาครับรีบมาครับ เกิดอะไรขึ้นลุง โอ้โหน้ำมันท่วมเลย
วิ่งไม่เดียวนะ
วิ่งมาดีๆ
อ่า
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับตอนนี้
ก็เร่งอยู่เลย
อยู่ดีๆก็น้ำมันท่วมเลยครับตอนนี้การการจราจรติดขัดนะครับตอนนี้
ไม่ลงมาแล้วก็มาเลย
โอเคครับพี่โอเคแล้ว พี่โอเคโอเคแล้วครับโอเคแล้ว ดับได้แล้วครับ น้ำมันท่วมเลยครับตอนนี้พุ่งเต็มถนนเลย สตาร์ท ซ้ำแล้วไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไหว เห็นก่อนไหมอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเข็นเข้าข้างทางก่อนดีกว่าครับ
อ่าลุงสวัสดีครับลุงจะไปไหนเอ่ย
ว่าไง เดี๋ยวเอาขยะมาขายแล้วก็เลยวิ่งมาจะมายูเทิร์นนี่
อ๋อแล้วรถมันเกิดเหตุอะไรครับควันท่วมเลย
ไม่รู้มันเครื่องมันเร่งเฉยๆมันดันมาเลย
ล่ะเราเราช่วงแรกที่มันเป็นเราขี่ปกติไหมครับ
ปกติ
ล่ะ
มาขายของเอาลงของลงก็ยังปกติอยู่นี่
อืมแล้วทีนี้
แล้วก็วิ่งมานี่
ตกใจไหมครับตอนที่รถควันท่วมขึ้นมา
รถเอ๊ะมันเป็นไรถึงเร่งถอนตีนไอ้คันเร่งแล้วก็ไม่ดับไม่ระเบา
อ่ะ ครับ
ก็เลยต้องหยุดจอดแอบ
อืม
แล้วก็ดูรถ
อ่า
อ้าวแล้วมันรถมันก็ยังไม่ไม่ ไม่เบา
อ่า
ก็มามาเปิดเครื่องของฝากระโปรงขึ้น
อืม
พอดีเลยน้ำมันเครื่องขึ้นกระเดิดกระเดิดขึ้น
แล้วตอนที่ควันท่วมนี่เราตกใจไหมครับควัน
แล้วเครื่องมันก็เบา ตก
เราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นไรรถ
แล้วไม่รอด
ไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้วเครื่อง
แล้วตอนนี้ความรู้สึกยังไงครับ
โอ้ก็ดีขึ้นแล้วมันเพราะว่าเครื่องมันก็ปกติ
ดีแล้วจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับป้อมตำรวจทางหลวงด้วยเนาะพี่ๆตำรวจเข้าไปช่วยเนาะ
อ่า ครับ มีผู้ รักษาการไปช่วย
อืมครับ
ดีแล้ว
ตอนนี้คิดว่ารถเรายังเคลื่อนตัวได้ไหมครับหรือว่าไง
ยังได้อยู่ครับ
อ่า
ยังไปได้อยู่เดี๋ยวไปหาเข้าไปหาช่าง
เออ โอเค